สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Rewards Dongbao นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปอ่านข่าวนะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีภารกิจหาคะแนนนะครับซึ่งจะเป็นการรับกล่องอันนี้3ชั่วโมงรับ1ครั้งนะครับจะได้ คะแนนอยู่ที่800คะแนนนะครับ ในส่วนของแอปนี้เนี่ย 30,000 คะแนนเท่ากับ1บาทนะครับ มันก็จะมีรับทุกชั่วโมงนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะ รับชั่วโมงละ800บางทีมันกดซ้ำได้นะครับดูได้ประมาณ3รอบในบางทีนะครับบางชั่วโมงนะก็จะรับอีก 2,000 กว่าคะแนนนะครับ แล้วก็หมุนวงล้อนะครับ มันจะมีอยู่4รอบนะครับ หมุนได้รอบละ10ครั้งนะครับ อันนี้เป็นรอบ2ทุ่มละอันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับก็จะหมุนได้10ครั้งนะครับมีรอบ A B C D นะครับก็ตามนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนให้ดูนะครับเนี่ย แล้วก็สามารถกดรีได้นะครับเราไม่ต้องไปรอมันนะ ก็แค่หมุนให้ครบนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ทริคนี้นะครับ ในการหาคะแนนนะครับแล้วก็กดให้ครบนะวันหนึ่งอาจจะได้ไม่เยอะนะครับได้วันละ2บาทก็ประมาณนี้แหละ2บาทกว่า ก็กดไปเรื่อยนะครับ ก็หมุนไป ทีนี้ก็กดครบเรียบร้อยนะครับ มาดูในส่วนของการตอบคำถามนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะ6ชั่วโมงตอบได้1รอบนะครับก็ตอบไป มันมี5คำถามนะครับ อันนี้ผมจะตอบเช็คไปเรื่อยนะครับว่าตัวไหนถูกตัวไหนผิดนะครับ ในส่วนของคำถามที่5เนี่ยเราค่อย มาเช็คอีกทีนึงนะครับ โอเคเราก็น่าเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้1 2 4 3 1 2แล้วก็2โอเคถูกนะครับ ดูโฆษณารับคะแนนเพิ่ม2เท่านะครับจาก 2,000 ก็จะกลายเป็น 4,000 นะครับ ก็จะได้ 4,000 คะแนนก็ถ้าคิดเป็นตังเนี่ย ประมาณ13 สตางค์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สะสมไปเรื่อย ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาเรื่อยนะครับ ก็รอลุ้นไปเรื่อยนะครับประมาณ30วินาทีนะ ก็รอไป แต่ว่ามันรีวิวการเล่นในโคตรโง่นะครับก็ บางทีเห็นเนี่ยก็หงุดหงิดอยู่นะ เห็นแอป พวกเล่นแอปอะไรพวกนี้เล่นเกมแล้วมันเล่นแบบ เหมือนมันโชว์โง่ก็เลย เหมือนเขาทฤษฎีอะไรของเขานี่แหละบอกว่าถ้าเราเห็นเขาเล่นไม่ค่อยฉลาดแล้วเราจะอยากเล่นนะครับแต่ผมดูแล้วผมหงุดหงิดแล้วไม่อยากเล่นและไม่อยากเห็นอีก <laughs> ประมาณนี้ โอเคก็รับคะแนนมาไปที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูส่วนของคะแนนที่เราได้รับวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยได้มา 50,000 กว่าคะแนนนะครับซึ่งวันหนึ่งเนี่ยผมได้ 60,000 กว่าคะแนนนะก็ประมาณนี้ ก็รอรับทุกชั่วโมงไปนะครับแล้วก็กดรับกล่อง กดไปอีก800แล้วก็กดรับทุกชั่วโมงนะครับอันนี้ ปกติผมจะได้ชั่วโมงละ 2,000 นะในส่วนของการรับกล่องนะครับ โอเคตอนนี้เนี่ยมันก็ครบ100 บาทนะครับก็คือ3ล้านคะแนนนะครับ ขออนุญาตกดถอนเลยนะครับ มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะแต่ว่ามันกดข้ามได้นะครับ กดข้ามไป กดถ่ายถอนอีกทีนึงนะครับ มันจะมีในส่วนของการถอนมี True Money Wallet มี PayPal แล้วก็เติมเงินมือถือนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น PayPal เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมีค่าธรรมเนียมนะ ในส่วนของแต่ละแอปเนี่ยก็คือใช้เวลาการถอน5วันนะครับ ถ้า อันนี้เนี่ยไม่นับวันหยุดหรือว่าวัน เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับอันนี้มันจะไม่นับให้ มันก็จะนับวันจันทร์สมมติผมถอนวันนี้วันจันทร์นะ ก็จะเข้า ถ้าวันศุกร์ยังไม่เข้าก็จะเข้าวันจันทร์นะครับ ก็ประมาณนี้ก็กดถอนเลย100 บาทนะครับก็ใส่ชื่อนามสกุลไป อันนี้ผมใส่เป็นภาษาอังกฤษนะ ก็เช็คเบอร์โทรอีกทีหนึง ก็ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ การถอนรอบนี้เนี่ยเป็นการถอนรอบที่3นะครับ ผมถอนรอบก่อนเนี่ย วันที่15มิถุนายนนะครับ รอบนี้เนี่ยใช้เวลา50วันนะครับในส่วนของการถอนได้40วันนะประมาณ40วันนะครับในการถอนรอบนี้นะ ก็ถือว่า ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับได้วันละ2 บาทกว่าบวกกับ เพื่อนมาสมัครต่อผม เห็นเดือนที่แล้วเนี่ยประมาณ 4-5 คนมั้งก็เลยได้คะแนนไวขึ้นนะครับ มาดูของ ได้คะแนนจากเพื่อนนะครับอันนี้ผมได้ทั้งหมดเลยนะครับจากเพื่อน2,200,000 คะแนนนะครับ มีคนสมัครต่อผมทั้งหมด42 คนนะครับก็ประมาณนี้ มันน่าจะบอกวันที่เขาสมัครต่อผมอยู่นะ วันที่ 13 เดือน 7โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเดือนนี้เนี่ย มีคนสมัครต่อผมมันจะขึ้นวันที่นะครับ 13 นะกรกฎาคมนะ 10 2 คนละ 3 คน 4 คน5 คน 6 คนก็มี 6 คนนะครับ นับจากวันที่ผมถอนล่าสุดนะ ก็คือวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ ก็นับมาเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 6 คนนะครับที่สมัครต่อผมนะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 11 นะครับ 11 พฤษภาคม แปลว่าได้จากเพื่อนๆนี่ 6 คนนะครับ มันก็จะขึ้นบอกนะว่าเราทำคนที่มาสมัครต่อผมเนี่ยเขาทำสำเร็จ กี่ขั้นตอนนะครับ มันจะมีอยู่ 3 ขั้นตอนนะ ขั้นตอนที่ 1 เนี่ยถ้าเพื่อนๆผูกรหัสเชิญเรียบร้อยเนี่ยผมจะได้รับ 60,000 คะแนน ที่ 2 ก็จะได้ 120,000 คะแนนนะครับ แล้วก็ขั้นที่ 3 ก็คืออ่านข่าวนะครับ ก็จะรับอีก 120,000 คะแนนนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินเนี่ย ตัวนี้เนี่ยรวม 3 โบนัสเนี่ย 300,000 คะแนนก็เท่ากับ3เฮ้ยไม่ใช่ดิ 300,000 คะแนนเท่ากับ 10 บาทนะครับ แปลว่าคนนี้เนี่ยผมได้ทั้งหมด ก็คือ 10 บาทส่วนคนที่ 2 ผมได้ทั้งหมด 2 บาทนะครับ อันนี้ก็ 2 บาท รวมเป็น 14 บาทนะครับ คนที่ 3 ก็อีก 2 บาทนะครับ คนที่ 4 ละอีก 2 บาท เป็น16 บาท คนที่ 5 ก็อีก 2 บาทนะครับ รวมเป็น 18 บาทนะครับ แล้วคนสุดท้าย ที่ผมได้ก็คือ อีก 2 บาทนะครับ รวมเป็น 20 บาทนะ แปลว่า 2 เดือน 40 วันที่ผ่านมาที่ผมถอนล่าสุดเนี่ย ผมได้จากเพื่อนๆก็คือ 20 บาท ก็ประมาณนี้ 20 บาท มาตีเฉลี่ยนะครับ ผมเล่น 40 วันนะครับ แปลว่าผมได้วันละ 2 บาท ก็ประมาณนี้ เฉลี่ยวันละ 2 บาทนะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับเนี่ย 40 วัน เพราะว่าได้จากเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ 20 บาท แล้วผมเล่น 40 วัน แปลว่า 80 หาร 2เนี่ยแปลว่าผมได้วันละ 2 บาทนะ ก็ตามนี้นะครับ ก็เลย ได้เร็วขึ้น แต่ถ้า ไม่มีคนมาสมัครต่อผมเนี่ย ผมจะใช้เวลาประมาณ 50 วันในส่วนของการถอนนะครับ ก็ประมาณนี้ มีเพื่อนมาสมัครต่อผมก็จะได้ลดระยะเวลา เร็วขึ้นเนี่ยก็10 วันนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมได้วันละ2 บาทกว่านะ มีวันก่อนที่ได้3 บาทอยู่นะครับ มันก็จะมีตัวใหม่มานะครับ ก็คือนวนิยายนะครับ อ่านไป1 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้มันคะแนนเต็มแค่10,000นะ เราอ่านตัวนี้เดี๋ยว มาค้างเดี๋ยวผมขอกด เดี๋ยวมันไม่ขึ้นโชว์คะแนน ก็ตัวนี้นะครับ มันจำกัดคะแนนวันหนึ่งเนี่ยก็10,000 คะแนนนะครับ ก็ถ้าคิดเป็นตังก็คือ 33 สตางค์นะครับนะก็ประมาณนี้มันก็สะสมไปเรื่อยนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในส่วนของการเล่นนะครับ ถามว่าผมเล่น ทีเดียวเนี่ยมีทั้งหมด 5 แอปนะครับที่ผมเล่นพร้อมกันที่รับทุกชั่วโมง ก็คือผมจะเล่นBuxify นะครับ รับ Buxify ปุ๊บ แล้วก็มาเล่น Catchin Dongbao Funflip แล้วก็ Novella นะครับ อันนี้ที่จะเน้นเช็คอินทุกชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยก็ถอนไปเรียบร้อยนะครับ ก็รออีก 5 วันก็ รอเงินเข้า เดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีนึงนะครับ โอเค ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ